คลิปนี้ตามกันต่อที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าที่งาน ปารีสแฟชั่นวีค นะคะ ปรากฏว่าวันนี้ค่ะเต้าลิสมีการใส่ชุดของ แอล วี นั่นก็คือบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยใส่คอลเลกชัน แอล วี สองพันยี่สิบหก Resort ค่ะทุกคน โอ้โห เป็นความท้าทายใหม่ของน้องลิซ่าพี่แนนนี่สไตลิสต์ของเราอีกละ แต่ว่าน้องลิซ่าใส่ออกมาทำไมน่ารักขนาดนี้คะเนี่ย ดูสิ นี่คือนางแบบใส่ใช่ปะคะ แต่ว่าบนเวทีนะคะ มันไม่ใช่แบบนั้นไงแม่ บนเวทีที่เขาเอาไปเดินแฟชั่นโชว์เนี่ยมันจะอีกแบบนึงเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นการจัดเสื้อผ้าตรงสไตล์น้องลิซ่าของเราเอามา custom บริเวณอกด้วยเนาะแล้วก็ทำกิมมิกโบบนคออะไรอย่างเงี้ยให้ออกมาน่ารักสนี่กระไร oh my god ลูกสาววันนี้คือน่ารักฟรุ้งฟริ้งน้ำตาจีไหล เป็นผมดัดลอนที่สีสันสดใสมากๆเลย ตุ๊กตาบาร์บี้มีอยู่จริงค่ะทุกคนเจ้าหญิงมากดิฉันชอบผมมากค่ะ ผมผีปู่ผีย่าขั้นสุดนะวันนี้ น่าจะตามคอนเซปต์ของทาง แอล วี เขาด้วยนะคะ วันนี้เห็นเซเลบแต่งตัวกันบางคนก็น่ารักมากๆ คือมีการใส่ดงใส่เดรสกันประมาณนี้นะ ซึ่งชุดที่น้องลิซ่าใส่ก็คือเป็นคอลเลคชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก นะคะ ซึ่งชุดนี้เขาบอกว่ามันมาจากตอนที่มีงาน แอล วี Cruise สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะ ที่มีงานเทศกาลเกี่ยวกับเรืออะไรสักอย่างนะคะแม่ๆดีงามมากค่ะนางแบบเขาใส่แบบเป็นแผงคอ แต่ว่าน้องลิซ่าใส่แยกเป็นดอกไม้ เออ คิดเอาคนละ mood คนละโทนนะคะ แต่ว่าก็สวยมากๆด้านหลังก็แบบบาร์บี้มาก คุณหญิงคุณนายเวอร์ค่ะวันนี้ แล้วตอนที่น้องลิซ่าออกจากโรงแรมมาเนาะพระอาทิตย์มันก็แบบใกล้จะตกดินนี้นะคะ แล้วก็แสงมันก็จะสาดเข้าลำตัวของ LALISA นะจ๊ะเรียกได้ว่าออร่ามากนะคะ เรื่องสีชมพูนี่ต้องให้น้องลิซ่าเลยนะที่เหมาะมากๆเลยค่ะเพราะด้วยหน้าตาด้วยใบหน้าอะไรต่างๆบาร์บี้บาใจ ตอนที่อยู่ในโรงแรมนะคะ ตอนที่น้องลิซ่าจะออกมาจากโรงแรมบุการีน้องก็เดินออกมากับพี่แนนนิสก่อนจะขึ้นรถนะคะ ก็มีการแวะแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆพี่ๆที่มารอหันไปยิ้มก็แก้มพองน่ารักสุดๆ service สุดๆเลย อือหือสวยจริงๆค่ะน้องลิซ่าช่วงนี้ก็จะมีคลิปทั้งมีแฟนคลับนี่ค่ะเอาอัลบั้มไปให้น้องลิซ่าเซ็นนะคะ ที่หน้าโรงแรมบุการีเลยเนาะก็จะกลับไปกลับมาหน่อยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าโมเมนต์ก็คือมาแบบรัวรัวรัวโหแล้วก็นี่คือลุคเต็มๆค่ะแม่หลังจากที่น้องลิซ่าถึงใช่ไหมคะแล้วก็จะเดินเข้าไปในงานเรียกได้ว่าเป็นคุณหนูมากเลยอ่ะเป็นยายคุณหนูสุดๆไปเลยนะคะ รองเท้าสีขาวประดับกับกระเป๋าก็ออกแนวขาวๆค่ะทุกคนแล้วก็ชุดก็ตามที่คอลเลกชัน original ของทาง แอล วี เลยแต่น้องลิซ่าใส่ออกมาคือน่ารักมาก พี่แนนนิสสไตลิสต์คู่บุญของน้องลิซ่าคือเลิศเวอร์เนาะที่ได้ว่าไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้แอร์ชอบผมมากน้องลิซ่าเหมาะกับผมแบบนี้ที่สุดของที่สุดบาร์บี้มีอยู่จริง ซึ่งคลิปที่แอดนำมาหวีดนะคะ ก็จะจากโซเชียลนะคะแม่ๆเป็นระยะเวลาที่น้องลิซ่าเดินเข้ามาในงานใช่ไหมโอ้โห คนกรี๊ดหนักมากมือกล้องต่างๆเยอะมากน้องลิซ่าก็โบกมือทักทายแฟนๆตลอดเลยนะคะ แล้วก็นี่คือโอ้ยองค์หญิงของเราเดินเข้ามาในงานแล้วค่ะทุกคนเสียงกรี๊ดหนักมาก แล้วก็น่ารักสวยมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับLALISA แล้วก็แบบว่า ผิวสีน้ำผึ้งคนไทยโดนแสงแดดปารีสสวยมากๆเลยค่ะทุกคนน้องลิซ่าก็เดินไปอย่างใจเย็นนะคะ สวยมากช็อตนี้คือกะเอาตุยเลยจ้า เรียกว่ามีความเป็นเซเลบสาวอยู่มากนะคะ จังหวะเดินมาทักทายพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็มีพี่บริการห้อมล้อม รอยยิ้มพี่แนนนิสก็คือแบบว่าอ้อยภูมิใจในตัวศิลปินคนนี้มากๆนะคะฝีมือพี่แนนนิสก็สุดยอดไปเลยพี่แนนนิสก็สวยมากๆเลยนะคะวันนี้นี่ค่ะจังหวะที่น้องลิซ่านะคะ ลงรถลงมาค่ะทุกคนพี่การก็เปิดประตูให้กับน้องลิซ่าพี่แนนนิสก็รีบมาดูแลน้องลิซ่านะคะ นี่คือออร่าของเซเลบสาวโอ้โหแฟนๆก็กรี๊ดหนักมากเลยค่ะกรี๊ดคอแทบแตกนะคะนี่แล้วก็ที่สำคัญค่ะมีการหมุน full turn แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อทักทายแฟนๆ
Madame, s'il vous plaît. Don't push, don't push, don't push.
แล้วก็จริตการเดินของน้องลิซ่านะคะน่าประทับใจมากๆ เพราะว่าลูกสาวคือมีความมั่นใจอยู่มากๆนะคะ ซึ่งมันช่างส่งเข้ากับชุดของน้องลิซ่ามากๆ โอ้ยทุกคนคะจะหาสาระจากคลิปนี้คงไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดจะเน้นไปที่การอวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ คลิปนี้ก็จะออกมาจากสื่อจากโซเชียลมีเดียนะคะแม่ๆ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางหลุยเนี่ยเขามีการถ่ายทอดสดเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปชมกันนะ
Madame, s'il vous plaît.
แล้วก็จังหวะที่น้องลิซ่านะคะ จากกล้องหลักเพื่อนๆจังหวะเดินเข้ามาคือแบบสับมากอะแกต้องใช้คำนี้นะคะ ลูกสาวมีความมั่นใจอยู่มาก แล้วก็เดินเข้ามาแบบสับสับเลิศตรงนี้แหละค่ะ เป็นภาพประจำทุกปีนะคะ ที่เราจะได้เห็นน้องลิซ่าในโมเมนต์นี้เรียกได้ว่าเลิศมากข้างหลังก็แบบโตจึงนะจ๊ะโพกดุงก็คือให้ลิซ่าเลยค่ะ แล้ววันนี้สถานที่จัดก็คืออยู่ในตัวอาคาร เวลาที่น้องลิซ่าเดินเข้าไปดิฉันนึกว่าองค์หญิงค่ะทุกคน ต่อมาค่ะนี่คือจริตมาดามและลิสานะคะ อันนี้ตอนที่น้องลิซ่าเข้ามาในงานแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ก็จะมีการให้เซเลบถ่ายภาพอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าข้างหลังน้องลิซ่าก็จะเห็นพวกเก้าอี้แล้วก็แขกต่างๆ แล้วนั่นเองเนาะน้องลิซ่าก็ยื่นถ่ายภาพโพสต์ด้วยความมั่นใจค่ะ จะได้เห็นว่าการแต่งหน้านี่ก็คือไม่ได้แต่งเข้มเลยนะ แต่ว่าออร่ากระจงกระจายค่ะ คิดถึงชุดน้องลาบูบูที่น้องลิซ่า custom ล่าสุดเลยเนาะเพื่อนๆสีชมพูนี่ลิซ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายเลยจริงๆจ้า แล้วก็ตอนที่น้องลิซ่านะคะ เดินเข้ามา อือหือลุควันนี้คือดีมากค่ะ summer ซัมใจขั้นสุดนะคะ แล้วก็ยังมีโมเมนต์อันนี้เป็นน้องลิซ่าเดินเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วก็พี่ๆสื่อทักน้องแล้วน้องก็มีการขยิบตาน้อยใส่นิดนึงน่ารักเป็นบ้านเลย แล้วก็มีโมเมนต์ทักทายกับฟิลิกค่ะ วงการเดียวกันสนทนากันนะคะ แต่ว่าไม่รู้หรอกว่าเขาอ่ะพูดอะไรกันค่ะแม่ทีนี้หลังจากที่น้องลิซ่านี่ไปนั่งแล้วนะคะเขาก็จะมีการเริ่มเดินแฟชั่นโชว์กันแล้วละจ้า น้องน่ารักมากค่ะสื่อเรียกต่างๆนะคะ ก็มีการทักทายตลอดแต่ก็คือรัวมากจริงๆค่ะเจ้าหญิงและลิสา
Gorgeous.
แล้วก็ตำแหน่งที่นั่งของน้องลิซ่านะคะ เห็นแวบๆก็คือน้องลิซ่านั่งข้างๆคุณเอมมาสโตนนั่นเอง แล้วก็ซ้ายมือถัดไปก็จะเป็นฟิลิกค่ะเรียกได้ว่าดีงามมากๆค่ะทุกคนลุควันนี้ แล้วก็น้องลิซ่าก็มีโมเมนต์คุยเม้ามอยเนาะกับคุณเอมมาสโตนค่ะ ที่นั่งอยู่ข้างๆกัน ลุควันนี้เพื่อนๆให้กี่คะแนนดีจ้าโมเมนต์อื่นๆ จะทยอยนำมาเม้ามอยเป็นการต่อไปค่ะ เอาละค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะแม่ๆสามารถมาหวีดมาเชียร์มา hype น้องลิซ่ากันได้ที่หน้า X นะคะ แล้วก็ทางหลุยส์วิตตองเนี่ยเขามีการถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้ เพื่อนๆสามารถมาร่วมรับชมน้องลิซ่ากันได้เลย เพราะว่าบางมุมนะคะเขาก็จะมีการถ่ายศิลปินเซเลบของเรานี่แหละให้ได้รับชมกันนะ อย่างไรก็อย่าลืมมาหวีดน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เป็นเบื้องต้นก่อนจ้ะแม่เป็นโมเมนต์ทั้งมีทั้งตอนออกจากโรงแรมเซ็นลายเซ็นให้กับพี่ๆแฟนคลับค่ะ ตอนเดินเข้ามาในงานตอนลงรถนะคะ ตอนที่ได้เข้างานไปละอ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ